ฉันย้ายเข้ามาในห้องเช่าราคาถูกแห่งนี้ เพราะเงินในกระเป๋าแทบไม่เหลือแล้ว ห้องนี้เก่าและอับชื้น แต่ก็พออยู่ได้ สิ่งที่ฉันไม่ชอบที่สุดคือกระจกบานใหญ่ที่ติดอยู่ข้างเตียง มันเก่าและมัว มองเห็นภาพตัวเองไม่ชัดเจน เหมือนมีเงาซ้อนอยู่ คืนแรก ฉันนอนไม่หลับ รู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองตลอดเวลา ฉันพยายามไม่มองกระจก แต่สายตาก็ชอบเหลือบไปมองมันอยู่ดี ในกระจกนั้น ฉันเห็นตัวเอง แต่ไม่เหมือนตัวเองเสียทีเดียว เงาในกระจกนั้นดูเศร้าหมองและเย็นชา คืนต่อมาเหตุการณ์เริ่มแปลก ฉันตื่นมากลางดึก เพราะรู้สึกว่ามีคนยืนอยู่ข้างเตียง เมื่อลืมตาขึ้น ฉันเห็นเงาในกระจก มันไม่ใช่เงาของฉัน มันเป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวประบ่า หน้าซีดเซียว ดวงตาว่างเปล่า จ้องมองมาที่ฉัน ฉันรีบลุกขึ้นเปิดไฟ เงาในกระจกหายไป เหลือเพียงภาพสะท้อนของฉันที่สั่นเทา ฉันคิดว่าตัวเองคงฝันร้าย แต่ความรู้สึกเย็นเยียบยังคงอยู่ คืนที่สามฉันตัดสินใจไม่นอน ฉันนั่งจ้องกระจกทั้งคืน รอให้มันเผยตัวตนออกมา และแล้วมันก็เกิดขึ้น ตอนตี 3เงาในกระจกเริ่มสั่นไหว ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆปรากฏตัวขึ้น เธอค่อยๆเอื้อมมือออกมาจากกระจก ฉันกรีดร้องสุดเสียง ถอยหลังหนี แต่ก็สายไปแล้ว มือเย็นเฉียบคว้าเข้าที่คอฉัน ก่อนที่สติของฉันจะดับวูบไป ฉันได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาข้างหู เธอต้องอยู่ที่นี่กับฉัน